Hello YoYeah วันนี้จะมาแนะนำรีวิวฮีโร่ที่ชื่อว่า Kvasir นะครับ ชื่อมันอาจจะเรียกได้หลายอย่างนะ ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นภาษาอะไรนะครับ Kvasi Kvasir Kvasir แต่ผมขอเรียกว่า Kvasir แล้วกันเนาะเอาถ้าใครรู้ว่ามันอ่านว่าไงแนะนำ คอมเมนต์บอกผมด้วยนะ เพราะผมไม่มั่นใจเลยว่ามันเป็นภาษาอะไรของภาษาประเทศอะไรนะครับ Kvasir นะครับเป็นฮีโร่ประเภท สีเหลืองนะครับสในระดับ 3 ดาวนะครับ มาพร้อมกับ mana speed ในระดับ fast นะครับ คือเร็วนะครับ Kvasir นะครับจัดเป็นฮีโร่ประเภทสาย support ในการเสก minion นะครับ โดยเฉพาะเลยนะ คือเสกให้กับทั้งทีมนะครับ ความสามารถ skill ของ Kvasir นะครับก็คือ เสก minion นะครับให้กับทั้งทีมเราเลยนะ ทุกคนในทีมจะได้สถานะเป็นเสก minion ครับเกาะจิ๋วขึ้นมานะครับ แล้วก็ ทหารจิ๋วครับที่เสกมาจะเป็นตัวลักษณะเหมือนผึ้งหลังพอเสกเป็นผึ้งปุ๊บเนี่ย เมื่อตัวผึ้งตัวนี้โจมตีคู่ต่อสู้จะทำให้คู่ต่อสู้ติดสถานะติดพิษนะครับ เป็นเวลา2 turn นะครับ พิษตรงนี้จะแรงได้ครับ ก็อยู่ที่พลังโจมตีของ Kvasir นะครับ รวมถึง เลือดของผึ้งนะครับ ก็อยู่ที่ Kvasir เหมือนกัน คือถ้า Kvasir เลือดเยอะเนี่ย เลือดของผึ้งที่เป็นเกาะ minion จิ๋วครับ ก็จะเยอะตามเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับ หลังจากที่ผึ้งทำการโจมตีคู่ต่อสู้แล้วเนี่ยคู่ต่อสู้จะติดสถานะติดพิษนะครับ เป็นเวลา2 turn ครับ แล้วก็จะทำให้คู่ต่อสู้ที่ติดสถานะ ติดพิษตัวนั้นนะครับ จะไม่สามารถเสก minion มาได้นะไอตรงเงื่อนไขสุดท้ายเนี่ยเดี๋ยวผมจะไป test ให้ดูว่าวิธี ใช้ตัวเนี้ยทำให้คู่ต่อสู้เสก minion ไม่ได้เนี่ยเป็นยังไง Kvasir นะครับมาพร้อมกับ class talent ที่ชื่อว่า class talent Druid นะครับ Druid ก็คือมีโอกาสสร้างฐานจิ๋วขึ้นมาเป็นลักษณะเหมือนรากไม้อะครับ เป็นเกาะจิ๋วคล้ายๆเหมือนผึ้งอย่างนี้แหละแต่เป็นรูปสัญลักษณ์เป็นรูปรากไม้ครับมีโอกาสนะถ้าอัพ talent เยอะๆก็มีโอกาสสูงเลยนะที่จะเสกตัวเองขึ้นมาเสกฐานจิ๋วที่เป็นเกาะขึ้นมาป้องกันตัวเองนะครับเสกแค่ตัวเองตัวเดียวนะ ไม่เสกคนอื่นนะ ไอ้ตรง talent ตรงนี้ครับ Kvasir นะครับมีแก๊งนะครับ แต่ว่าเป็นลักษณะเหมือนออกแนวเหมือน passive skill มากกว่าคือ skill ติดตัวของตัว Kvasir นะครับ ก็คือเป็นแก๊งของอาร์ตฮิมรีมนะครับ ก็คือเมื่อเลือดต่ำครับตัว Kvasir เลือดต่ำเนี่ยจะฮิวให้กับเพื่อนทั้งทีมนะครับ ก็คือมี 2% 4% 7% อันนี้อยู่ที่ว่าเรามีสมาชิกแก๊งอยู่ในทีมกี่ตัวอะไรอย่างเงี้ยครับในเวลาที่เราเอาไปสู้อยู่ในสนามอย่างเงี้ยครับ มันก็จะบวก 4% 2% 4% 7% 7%ประมาณนั้นครับ แต่จริงๆผมลองเคยทดสอบแล้วนะ มันเพิ่มไม่ค่อยเยอะเลยครับ เพิ่ม 2%ที่เพิ่มน้อยมากครับ เพิ่มประมาณ 40-50 เองถือว่าน้อยครับ ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่ก็ดีกว่าไม่มีอะไรใช่ไหมเพราะว่าอย่างน้อยก็คือบางทีฉุกเฉินก็อาจจะช่วยได้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูผลการใช้งาน skill จริงๆของ Kvasir กันครับ วิธีการใช้ skill ของ Kvasir นะครับง่ายๆก็คือคลิกที่ตัว Kvasir เลยแล้วหลังจากนั้น Kvasir ก็จะเสกผึ้งมาให้กับทั้งทีมนะครับสังเกตดูนะครับกดปุ๊บก็จะเสกผึ้งเห็นไหมครับลักษณะเหมือนเป็น minion จิ๋วที่เป็นผึ้ง หลังจากนั้นนะครับ skill ของตัวผึ้งครับตัวผึ้งเนี่ยมันจะมี skill ของมันครับเป็นการโจมตีปกติใช่ไหมรวมถึงถ้าคู่ต่อสู้ ตัวไหนเนี่ยในบรรดา5ตัวเนี้ยถ้าถูกผึ้งโจมตีอะครับจะทำให้ติดสถานะ ติดพิษรวมถึงทำให้สถานะไม่สามารถเสก minion ได้นะครับ ดูจากในทีมของคู่ต่อสู้สังเกตไหมครับว่าจะมีเทเลียกับเฟลย่านะครับที่มีความสามารถในการเสก minion ใช่ไหมเดี๋ยวลองดูนะครับว่า หลังจากที่โดนผึ้งตอดอ่ะสองตัวเนี้ยจะสามารถเสก minion ได้ไหมดูนะครับเดี๋ยวผมจะลองพยายามเร่ง mana ให้เทเลียออก skill ให้ได้นะ ดูนะครับเนี่ย สังเกตไหมครับนี่ สังเกตที่เฟย่านะครับเห็นไหมครับจะมีรูปเลือดเหมือนเม็ดเลือดม่วงๆอันนี้คือติดพิษไง ติดพิษครับส่วนสีแดงๆเนี่ยจะก็คือความสามารถในการไม่สามารถสร้าง minion ได้นะครับเดี๋ยวเรามารอชมดูว่าเทเลียเนี่ยมีความสามารถในการเสก minion เหมือนกันนะดูซิว่าจะสามารถเสก minion ได้ไหมครับเดี๋ยวดูนะ แต่ว่าเทเลียยังไม่ติดสถานะนี้นะผมไม่แน่ใจว่าหลังจากตัวอื่นเนี่ยเสกได้หรือเปล่าดูนะครับดูนะดูนะ ปึ๊บเห็นไหมครับ เท่ากับเนี่ยเทเลียไม่ถูกสถานะ ตัวเดียวใช่ไหมแต่ว่าคนอื่นเขายังถูกหมดเลย <laughs> ซึ่งปกติครับเทเลียจะเสก minion ให้กับทั้งทีมถูกใช่ไหมแต่นี่คือสังเกตไหมครับว่าคู่ต่อสู้ไม่สามารถได้ ฐานจิ๋วครับหรือว่าเกาะ minion มาเลยเพราะว่าติดสถานะไอ้ที่เป็น รูปเนี่ยครับกระโหลกแดงอย่างเงี้ยครับเป็นผลมาจากตัวเกาะพิษ พลังโจมตีจากพิษของผึ้งตรงนี้นะครับ เอาจริงๆนะครับอันนี้คือผมมา test ให้ดูเนี่ยมันจะค่อนข้างยากนิดนึงเพราะว่า คู่ต่อสู้มัน5ดาวหมดเลยแต่ Kvasir เนี่ยมันแค่3ดาวครับมันสังเกตไหมมันโดนต่อตีอยู่คนเดียวมันแทบจะตายมากครับไม่ค่อย work ครับ ผมว่าคำแนะนำจากผมนะ Kvasir ครับเอาไว้เหมาะสำหรับเล่นกิจกรรมเล่นด่านต่างๆได้ดีนะแล้วรวมถึงกิจกรรม challenge ต่างๆครับ เนี่ยเห็นไหมพอ ใกล้ตายปุ๊บตัวเองก็จะช่วยฮิวให้เพื่อน คือฟื้นเลือดไม่ค่อยเยอะหรอกครับ เนี่ยนะครับดูอย่างโพไซดอนตอนนี้ยังติดสถานะที่เป็นไม่สามารถเสก minion ได้นะครับแต่เฟย่ามีความสามารถในการเสก minion ใช่ไหมเดี๋ยวดูนะครับพอเฟย่าเสก minion ปุ๊บเนี่ยโพไซดอนจะไม่ได้แต่ว่าเพื่อนๆตัวอื่นเขายังได้อยู่ เดี๋ยวดูนะครับ ดูนะ เห็นไหม คนอื่นก็ได้ฐานจิ๋วหมดมีโพไซดอนที่ไม่ได้เพราะเมื่อกี้โพไซดอนถูกผึ้งตอดจนก็เรียกว่าอะไรติดสถานะไม่สามารถเสก minion ได้นะครับ เอาจริงก็คือมันไม่เหมาะกับมา test สำหรับอันนี้คือผมมา test ให้ดูมันไม่เหมาะกับมาตีในระดับ rate 5ดาวขนาดนี้แล้วมันทนไม้ทนมือไม่ไหว มันเหมาะไว้สำหรับ เล่นกิจกรรม challenge รวมถึงว่ากิจกรรมบางอย่างหรือรวมไปถึงผู้เล่นคนใหม่ๆผู้เล่นใหม่ๆครับที่สามารถเปิดฮีโร่ได้ Kvasir มาใช้นะครับผมแนะนำว่าทำเก็บไว้ใช้ก็ได้เพราะว่า สามารถ support ทีมสำหรับผู้เล่นใหม่ได้นะครับรวมถึงเอาไว้สำหรับ เล่นกิจกรรมในอนาคตได้เพราะว่ามันมีบางกิจกรรมที่มันจำกัดฮีโร่นะ ไม่ใช่ว่าไม่สมควรทำก็ทำเก็บไว้ได้ครับไม่ได้เสียหายอะไรเพราะว่ามันไม่ได้เปลืองเนื้อที่ไม่ได้เปลือง เหล็กหรือเนื้อที่สำหรับอัปเกรดมันอะไรขนาดนั้นนะครับ ทำไว้ไม่เสียหายแน่นอน เสกรัวๆเลยนะครับหลังจากไม่มีติดสถานะผึ้งปุ๊บ ก็เสก minion ได้ตามปกติเลย Kvasir นะครับจะมาให้เปิดตอนไหน Kvasir หาได้จากกิจกรรม summon season 3นะครับจะมาเดือนละ1ครั้งนะใครสนใจ อยากจะได้ก็ลองเปิดดูครับแต่ว่าได้ง่ายนะเพราะว่ามันถือเป็นฮีโร่3ดาวอะครับถ้ามาเปิดในช่วง season 3ก็ผมคิดว่าถ้าทุกคนเปิดก็น่าจะได้กันไม่ยากครับแต่ว่าหลายคนก็เก็บไว้ใช้งานนะในกลุ่มผมก็ เก็บไว้ใช้งานก็เชียร์หลายหลายคนก็คิดว่ามันดีอ่ะก็ดีสำหรับผมผมก็ว่ามันก็ดีครับเหมาะกับเป็นตัวฮีโร่ support ทีมได้ดีครับ แต่หลักๆเลยคือเอาไว้เล่นในกิจกรรม ที่มันจำกัดเลเวลอยู่ที่3ดาว เนี่ยได้ใช้บ่อยแน่นอนรวมถึงลุย challenge ต่างๆได้ครับรวมถึงผู้เล่นใหม่ๆด้วยก็ถ้าได้มาก็แนะนำให้ทำไว้ครับดีแน่นอนไม่ผิดหวังครับ โอเคแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีจ้า